เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกขายนะครับวันนี้เป็น Honda นะครับ Honda City ครับ ปี ศูนย์ห้า เครื่องเกียร์ดี สีสันสีครับ สีสวยเดิมๆบางๆไปขับใช้งานครับ เดินทางไกลได้สบาย รถบ้านนะครับ ไม่ใช่รถประมูล เครื่องดี เกียร์ดี ช่วงล่างดีครับ โดยรวมแล้วก็พร้อมใช้งานได้เลย เล่มทะเบียนชุดโอนครบ พิกัดดูรถอยู่พิษณุโลกครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับมันก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวเอง ราคาเบาๆ ห้าหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท ไม่ต้องตากแดด ไม่ต้องตากฝน บอดี้ดีครับ หน้าเดิม หลังเดิม ตะเข็บซอกมุม รอยพับ รอยอาร์คยังอยู่ครบ ไม่มีรอยชนหนัก ห้องเครื่องเดิมๆเช่นกันนะครับ แผงคอนโซลสวยงาม พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ เปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยได้ สนใจก็ติดต่อเข้าไปได้นะครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิป ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ